สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์สมชายฐานวุฒโธ ท่านผู้ชมคะ วันนี้รายการของเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ร่างกายกับอนุมูลอิสระ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับตัวการที่ทำให้ร่างกายของเราเสื่อมโทรมและเจ็บป่วย รวมถึงวิธีป้องกันแก้ไขปัญหาสุขภาพอันเกิดจากอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณหมอฉัตรชัยค่ะ คุณหมอคะ อนุมูลอิสระคืออะไรคะ
ครับคำว่าอนุมูลอิสระนี่เราได้ยินมานานแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็พูดถึงนะครับ ในวงการผิวพรรณก็จะพูดถึงแม้สารอนุมูลอิสระมาทำลายผิวเสียหมดเลยนะฮะ
ใช่
ก็คืออนุมูลอิสระนี่เป็นผู้ร้ายมามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้เรารู้ความจริงของอนุมูลอิสระมากขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขความรู้กันนะครับ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไรนะฮะ
ใช่
ก่อนอื่นเราต้องมองอย่างนี้นะครับว่าโลกเราเนี่ยนะฮะประกอบไปด้วยแร่ธาตุประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตกับสิ่งที่มีชีวิต
ค่ะ
สิ่งมีชีวิตเนี่ยส่วนที่เล็กที่สุดก็คือส่วนที่เล็กในระดับที่เรียกเป็น unit ของสิ่งมีชีวิตเรียกว่าเซลล์นะครับ
ค่ะ
ข้างในนั้นก็ยังมีนิวเคลียสมีอะไรต่ออะไรเล็กลงไปเล็กลงไปมีเขาเรียกเซลล์ออร์แกเนลหรืออวัยวะของเซลล์เนี่ยนะมีนิวเคลียสอยู่ในใจกลางแล้วก็มี
ค่ะ
ดี เอ็น เอ มี อาร์ เอ็น เอ นั่นคือจบละสำหรับสิ่งมีชีวิตนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าพืชไม่ว่าสัตว์อะไรก็ตามที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยล้วนประกอบไปด้วยเซลล์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้สิ่งไม่มีชีวิตล่ะเราเห็นเป็นเหล็กเป็นสารเคมีเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ครับจริงๆแล้วมันประกอบไปด้วยโมเลกุลนะครับแล้วโมเลกุลเนี่ยมันก็จะเล็กลงไปใหญ่ขึ้นรวมตัวกันเป็นสารประกอบเป็นโครงสร้างขึ้นแต่ส่วนที่เล็กที่สุดเนี่ยมันจะเรียกว่าอะตอมนะฮะอะตอมก็คือเป็นหน่วยเล็กๆของโมเลกุลต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งจะมีโปรตอนนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอน
ค่ะ ค่ะ
อิเล็กตรอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นประจุลบแล้วก็วิ่งอยู่รอบอะตอม
วิ่งวน
วิ่งวนอยู่รอบอะตอมอะตอมหนึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะถ้ามันอยู่สมดุลก็คือมันจะมีอิเล็กตรอนที่เข้าคู่กันพอดี
ค่ะ ค่ะ
เข้าคู่กันพอดีมันก็มันก็คือเสถียรแต่ถ้าหากว่าอิเล็กตรอนมันหายออกไปอันหนึ่งนะครับมันก็เรียกว่าไม่เสถียร
อืม ค่ะ
เหมือน
ทีนี้
เหมือนไฮโดรเจนอะตอมที่มัน ถูกเอาอิเล็กตรอนออกไปอันนึงก็เป็น H ลบเนี่ยมันก็ต้องจับคู่กับน้ำ
ก็ต้องไปหา
ออกซิเจนก็กลายเป็นน้ำอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคำว่าอนุมูลอิสระความจริงแล้วมันก็คือโมเลกุลที่เป็นอะตอมที่ไม่เสถียรเนื่องจากว่าขาดคู่อิเล็กตรอนนะครับก็เลยต้องไปวิ่งหาคู่อิเล็กตรอนซึ่งอาจจะเป็นเนื้อเยื่อของเราเองก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องไปหามาจากที่อื่น
ใช่ครับ
มาชดเชยให้ตัวเองค่ะ
ใช่ใช่อนุมูลอิสระมีปัญหากับความเสื่อมของร่างกายหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เพราะว่ามันหาคู่นี่แหละฮะ
ค่ะ อื
มันไปวิ่งหาคู่อย่างเช่นมันไปจับกับโมเลกุลของไขมันอย่างเงี้ยทำให้เกิดปฏิกิริยาสนิมในไขมันที่เขาเรียกว่าออกซิไดซ์
ม
แอล ดี แอล ทำให้เส้นเลือดตีบเส้นเลือดแข็งหลอดเลือดแข็งตัวนะฮะหรือการที่อนุมูลอิสระเนี่ยมันไปวิ่งจับกับ ดี เอ็น เอ มันก็ไปทำลาย
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ทำให้ ดี เอ็น เอ เสื่อม ดี เอ็น เอ แตกไปอย่างเงี้ยนะครับความจริงแล้วเรื่องของอนุมูลอิสระนี่นะมันเป็นทฤษฎีเริ่มต้นเลยนะทฤษฎีแรกๆเลยของความแก่ คือเขามีการคิดมาเยอะเลยว่าความแก่นี่เกิดจากอะไรตอนนี้คิดออกมาได้สิบกว่าทฤษฎีแต่ทฤษฎีที่หนึ่งเลยนะฮะถือว่าเป็นทฤษฎีอันดับหนึ่งเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ของการว่าทำไมมนุษย์ถึงแก่เนี่ยก็คือ
ค่ะ
Free Radical Theory of Aging ก็คือทฤษฎีว่าอนุมูลอิสระนั่นแหละคือตัวการที่ทำให้เราแก่นะครับ
ค่ะ ดิฉันฟังแล้วนึกถึงว่าคนไม่มีแฟนแล้วไปแย่งแฟนคนอื่นทำให้สังคมตรงนั้นเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลย
<laughs>
เหมือนกันอย่างนั้นไหมคะ
ครับมันก็คือมันจำเป็นต้องไปจับอ่าจับคู่แล้วเผอิญเนี่ยการจับคู่มันเนี่ยนะฮะก็ไปก่อปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดผลสะท้อนที่ไม่ดีออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วตัวอนุมูลอิสระเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอไปแย่งอิเล็กตรอนจากเขามาทำให้มันผิดรูปผิดร่างไปแล้วเกิดโรคต่างๆใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ ครับ
มาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมคงอาจจะอยากทราบว่าอนุมูลอิสระเกิดขึ้นในร่างกายเราได้อย่างไรแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
คุณหมอเกิดได้ยังไงคะ
ครับอันนี้คือถ้าพูดลึกไปก็จะงงนะครับแต่ว่าต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าในดีมีเสียในเสียมีดีนะไม่มีอะไรดี
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรเสีย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อนุมูลอิสระก็เช่นเดียวกันนะครับความจริงแล้วร่างกายเราหายใจเนี่ยหายใจด้วยขบวนการส่งผ่านอิเล็กตรอนนะฮะคือการสร้างอนุมูลอิสระนั่นเอง
ค่ะ อืม
อย่างเวลาเราจะสร้างพลังงานเนี่ยนะครับมันต้องมีการส่งต่ออิเล็กตรอนมันก็คือการสร้างอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นในร่างกายเราเองนี่นะครับมีขบวนการที่จะทำให้เราได้พลังงานเนี่ยนะเป็นขบวนการของการใช้ออกซิเจนและการสร้างอนุมูลอิสระครับเกิดขึ้นในกระบวนการหายใจของเซลล์แล้วเราถึงได้พลังงานขึ้นมาแต่อนุมูลอิสระตอนสุดท้ายเนี่ยครับคือมันทำงานเสร็จแล้วเนี่ยตอนสุดท้ายก็จะถูกย่อยสลายไปโดยเอนไซม์ของร่างกายเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะปกป้องหรือว่าปกป้องไม่ให้มันทำปฏิกิริยาต่อกับส่วนสำคัญของเซลล์เช่น ดี เอ็น เอ เช่นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราหายใจอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับเป็นเพราะเราสามารถสร้างอนุมูลอิสระได้เองเอาละเริ่มเริ่มงงนะครับ
ค่ะ ใช่ ถ้าไม่มีนี่ก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายมันเกิดอยู่ทุกวันอยู่แล้วและเวลาเราทำงานร่างกายมันเกิดอยู่ทุกวันปัญหามันจะเกิดก็ต่อเมื่อมันสร้างแล้วนี่นะสร้างเยอะไป
ค่ะ ไม่สมดุล
แล้วไม่มีตัวที่ไปทำลายมันทิ้งนะครับหรือมันเยอะจนกระทั่งตัวที่ทำลายมันทิ้งมันไม่พอนะฮะมันก็จะเกิดปัญหาได้นั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะฮะอนุมูลอิสระมาจากข้างนอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวนี้แหละที่เราพูดถึงอนุมูลอิสระมันไม่ดีมันไม่ดีเราจะพูดถึงตัวนี้ตัวเดียวคือมันมาจากภายนอกร่างกายเราได้รับสารพิษมานะฮะได้รับสารโลหะหนักมาการติดเชื้อทั้งแบคทีเรียทั้งไวรัสการอักเสบหลายๆอย่างรวมทั้งเขม่าวควันเสียต่างๆเหล่านี้มันก็จะก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระขึ้นมาทำลายเซลล์ได้โดยตรงแม้กระทั่งการออกกำลังกายอย่างรุนอย่างหนักหน่อย
ค่ะ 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 อ๋อ หนักเกินไป
ออกกำลังหนักเกินไปนี่ก็สร้างอนุมูลอิสระขึ้นมาเยอะจนกระทั่งร่างกายขับออกไม่ทันก็เกิดภาวะอนุมูลอิสระเกินให้เกิดภาวะเสื่อมก่อนวัยนะซึ่งนำไปสู่โรคได้นะครับเพราะว่าเมื่อเข้ามันทำลายหลอดเลือดได้ใช่ไหมฮะเข้าไปย่อยไขมันไปเปลี่ยนไขมันให้เป็นไขมันชนิดเป็นสนิมได้เพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลเสียต่อโรคได้เช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจนะฮะเส้นเลือดตีบความดันโลหิตสูงแม้กระทั่งโรคสมองเสื่อมต่างๆเหล่านี้ล้วนมีจุดเริ่มต้นเนี่ยหรือมีขบวนการเนี่ยนะฮะเกี่ยวข้องกับอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยโรคอัลไซเมอร์โรคอะไรพวกนี้พาร์กินสันต่างๆรวมไปถึงโรคมะเร็งด้วยบางทีมันก็มี
ค่ะ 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 มะเร็งด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
part หนึ่งของมันนะส่วนหนึ่งของมันเกี่ยวข้องกับการที่อนุมูลอิสระนี้เข้าโจมตีเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่องของอารมณ์และความเครียดมีผลต่ออนุมูลอิสระไหมคะ
มีผลโดยตรงและก็มีผลโดยอ้อมนะก็คือว่าความเครียดเองแล้วก็อารมณ์เองเนี่ยก่อให้เกิดการสร้างสารเขาเรียกสารความเครียดในร่างกายสารความเครียดเหล่านั้นแหละครับไป
ค่ะ
burn out หรือว่าไปทำลายล้างสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเราเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เวลาเราสร้างหรือได้รับอนุมูลอิสระเข้ามาร่างกายก็เลยก็เลยไม่พอนะฮะก็คือมันก็เลยส่งผลว่า
ค่ะ อืมก็เลยเกิดปัญหา
ความเครียดทำให้เกิดอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ เรารู้สาเหตุแล้วว่าเกิดจากอะไร
ครับ
ทีนี้เราจะป้องกันไม่ให้อนุมูลอิสระที่เกินพอดีในร่างกายของเราเกิดขึ้น เราจะทำยังไงดีคะ
คือร่างกายมีระบบนะฮะระบบในการเซตตัวให้เกิดความสมดุลอยู่นะครับในเมื่อร่างกายเราก็รู้อยู่นะว่าเราเองเนี่ยทำงานด้วยอนุมูลอิสระ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่เฉยๆก็มีแล้วอะเอออยู่เฉยๆก็มีแล้วเพราะฉะนั้นในอาหารของมนุษย์เนี่ยมันจึงมีสารต้านอยู่ในนั้นโดยธรรมชาติ
ใช่ อ๋อ ธรรมชาติสร้างให้เสร็จแล้ว
ใช่เช่นผลไม้ต่างๆโดยเฉพาะผลไม้ผักที่มีสีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผักสีเขียวสีแดงเช่นพริกหยวกพริกเขียวพริกแดงพริกเหลืองอย่างเงี้ยมะละกอมะเขือเทศอะไรต่างๆที่เป็นสีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระหมดเลย
อ๋อค่ะ
นะส่วนผักเขียวเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกำจัดสารพิษเพราะว่ามันจะมีสารพวกคลอโรฟิลล์อ่าเพราะฉะนั้นผักสีกับผักเขียวนี่มันต่างกันนะไม่ใช่ว่ากินผักแล้วเหมือนกันไม่ใช่นะฮะ
อ๋อ ค่ะ ต้องให้ครบทุกสี
ผักสีเท่านั้นแหละผักสีเท่านั้นแหละที่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ในพวกผลไม้บางอย่างนะฮะ
ค่ะ ค่ะเช่น
เช่น ในมะนาวมะละกอในแอปเปิล
ค่ะ
อ่าแล้วก็ในลูก
พวกเบอร์รี่ทั้งหลายใช่ไหมคะ
เบอร์รี่ต่างๆอย่างเงี้ยก็จะมีนะก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันโดยที่สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆเหล่านี้นี่นะครับ
ค่ะ
มันมีอยู่ในธรรมชาติเพื่อหวังจะให้เรารับประทานเข้าไป เพื่อจะไปสร้างสมดุลให้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะสร้างสมดุลในร่างกาย ส่วนหนึ่งร่างกายสร้างขึ้น อีกส่วนหนึ่งได้รับมาจากอาหารนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ความผิดพลาดก็คือว่าเราทานอาหารที่มันขาดสีนะฮะ
อ๋อ ใช่
ใช่ อย่างเช่นเราไปที่ร้านอาหารจานด่วนที่กลางวันหรือร้านข้าวราดแกงตอนกลางวันนะฮะ
ค่ะ
ลองไปดูสิมันมีผักไหมนะฮะ
ใช่
เออเราอาจจะกินกะเพราไก่ไข่ดาวได้กะเพรามากี่ใบเองนะฮะ
อะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไข่ดาวแล้วก็แตงกวานิดหน่อยจบแล้วนะครับ
ตอนเช้าก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งปาท่องโก๋
อืม
น้ำเต้าหู้
อ่า และแกงต่างๆนี่นะที่เป็นข้าวราดแกงภาคกลางนี่ก็คือจะขาดผักเยอะนะฮะไม่เหมือนแกงทางเหนือกับแกงทางใต้นี่ก็จะมีสารอนุมูลอิสระเยอะระดับหนึ่ง
ค่ะ
มากที่สุดคือแกงทางเหนือนะครับ
ค่ะ
มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงสุดนะครับ
ค่ะสารต้านค่ะ
ดรไมตรีสุทธจิตเนี่ย
ค่ะ
เป็นอาจารย์มชนะฮะเขาทำวิจัยออกมาละผักทางเหนือแล้วก็แกงทางเหนือแหละเจ๋งสุด
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
แกงผักเฮือด แกงแกงผักกาดก้อมเอ่อแกงอะไรอีกอะ
อะไร แหมพูดมาไม่รู้จักสักอย่างหนึ่งเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
เออนั่นแหละ คืออาหารทางเหนือเขาจะเน้นผักไง ใส่ผักเยอะอ่าผักเยอะเข้าไว้
ค่ะ
อาหารทางใต้เหรอก็มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมมีกะทิมั่ง
ใช่
มีอะไรอะฉู่ฉี่มีอะไร
ค่ะ คั่วกลิ้งค่ะ
ก็คือ เออ อะไรอย่างเงี้ยอ่าผักไม่หลากหลายไง
แกงไตปลา
อะไรเงี้ยเออ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักง่าย ๆ คือทานผักให้ครบทุกสีเขียว
ใช่
เหลือง ส้ม แดง
อะไรแบบนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผักพื้นบ้านนะฮะ ผักพื้นบ้านอ่าก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราไม่สามารถจะทานอาหารให้ครบหมู่ได้
อืม
จำเป็นต้องหาวิตามินเสริมไหมคะคุณหมอ?
ความจริงแล้วนะวิตามินเสริมที่ดีที่สุดคือการเลือกอาหารนะครับ การใช้ของธรรมชาติเข้ามา คือเราต้องทานเพิ่มครับ ทานผักผลไม้ สมาคมโรคหัวใจสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาแนะนำว่ามนุษย์เราถ้าจะเอาชนะไม่เป็นเบาหวานในอนาคตได้นะครับ
ค่ะ
คือใครก็ตามที่ไม่อยากเป็นเบาหวาน ไม่อยากเป็นความดันโลหิตสูง ไม่อยากเป็นโรคหัวใจเนี่ย
ค่ะ
สมาคมโรคหัวใจสหรัฐอเมริกาแนะนำให้ทานผักผลไม้อย่างน้อยวันละเจ็ด serving หรือว่าเจ็ดถ้วยนะครับ
ถ้วยแค่ไหนคะ?
ถ้วยเท่าถ้วยข้าวเนี่ยฮะถ้วยซุปถ้วยข้าวเนี่ยฮะวันละเจ็ดถ้วยนะครับ
ถ้วยซุป ค่ะ
ซึ่งถามว่าใครทำได้บ้างนะฮะก็
ไม่ได้หรอกค่ะยังทาน
เพราะฉะนั้น ถ้าเรา
ทั้งวันทานได้ สาม ถ้วยก็อิ่มแล้ว
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเยอะนะครับเจ็ดถ้วยนี่ไม่ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าทำไม่ได้ก็มีสองวิธีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคือเอาวัตถุดิบมาปั่นนะฮะปั่นแล้วดื่มมันก็จะทานง่ายขึ้น
อืม เป็นน้ำผักปั่น
อ่าใช่ครับถ้าเราจะปั่นโดยไม่ไม่แยกกากวิธีการก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เกิดความร้อนไงไม่เกิดความร้อนเอนไซม์ก็ยังเหลืออยู่เยอะหน่อย
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าเพราะว่าการปั่นโดยไม่แยกกากนี่มันเร็วอ่ะมันร้อนนะฮะใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยแต่ถ้าปั่นแยกกากนี่มันเย็นๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันนิ่มๆมันหีบเฉยๆอ่ะมันหีบมันก็จะได้เอนไซม์ครบอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่คั้นแต่น้ำมา
นั่นคือวิธีที่หนึ่งครับ
ค่ะวิธีที่สอง
วิธีที่สองก็คือว่าเราเลือกวิตามินที่เป็น whole food ครับ
Whole Food คืออะไรคะ
เป็นวิตามินที่เอาผักมาสกัดแล้วก็ทำซึ่งต่างประเทศเขาจะเน้น
อุ๊ยอย่าง
คือวิตามินมีสองประเภทนะฮะ
ค่ะ
เราอย่าพูดยี่ห้อเลยนะ
อ้าวใช่พูดไม่ได้
วิตามินที่มาจากแถบทางใต้ของทะเลทางใต้เราอะครับ
อ๋อค่ะ
ดังๆมากอันนั้นนะเป็นเคมีนะฮะเป็นเคมีแต่ว่าทางอเมริกาเหนือเนี่ยแล้วก็ทางยุโรปเนี่ยเขาค่อนข้างจะ
อ๋อ ก็ไม่ใช่มาจาก
sensitive วิตามินเคมีของเขาจะถูกมากๆเลยถูกแบบติดดินเลยฮะ Kirkland อย่างเงี้ยโหไปที่ Price Club Fresco โหวิตามินทุกอย่างถูกหมดเพราะมันเคมีและคนไม่นิยมไงอ่าและคนจนซื้อกินไงแต่ถ้าวิตามินแพงของเขาเนี่ยฮะมันมาจากเอามะละกอมาเอามะเขือเทศมาเอาวัตถุดิบตามธรรมชาติมาสกัดอะสกัดแล้วก็เป็นผงมาแล้วก็อัดเม็ดบ้างอะไรบ้างพวกนั้นเขาเรียกวิตามินแบบ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
whole food ในการเลือกเนี่ยให้เราเลือกที่เป็น whole food ก่อนแต่ถ้าเราไม่มีตังค์เราก็เลือกวิตามินที่เป็นสารเคมีก็ได้เหมือนกันก็ยังดีกว่าไม่มี <laughs> ดีกว่าไม่ได้กิน
ทีนี้เนี่ยเราจะสังเกตยังไงกับฉลากข้างขวดเขาจะมีบอกไหมคะว่ามาจาก Whole Food หรือว่ามาจากสารเคมี
ใช่ ถ้าเป็นในที่สกัดมาเขาจะต้องบอกเพราะว่ามันมันเป็นจุดขายเขาอะอย่างเช่นเขาจะบอกเลย tomato extract อย่างเงี้ยสารสกัดจากนู่นนี่นั่นสารสกัดจากตรงนู้นสารสกัดจากตรงนี้แต่ถ้าเป็นวิตามินที่เป็นเคมีมันจะเขียนวิตามินซีอ่าวิตามิน
อ๋อค่ะต้อง อ๋อค่ะ
A แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นจากธรรมชาตินะเขาจะเขียนเบต้าแคโรทีนหรือไม่ก็วิตามิน A ในรูปแบบของเบต้าแคโรทีนซึ่งสกัดจากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะต้องขยันอ่านนิดนึงนะคะ
อืม ใช่ใช่
ค่ะ
ครับประมาณนั้นแหละอืม
นอกเหนือจากเรื่องอาหารคุณหมอจะแนะนำเรื่องอะไรอีกเพื่อป้องกันอนุมูลอิสระคะ
คือเรื่องของอนุมูลอิสระนี่นะฮะประเด็นคือการสร้างสมดุลนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตนะฮะ
ค่ะ วิถีชีวิตเช่นอะไรบ้าง
คือ
การตื่นนอน การออกกำลังกาย
ใช่แค่นอนดึกก็
การบริหารอารมณ์
อนุมูลอิสระเยอะละ
ค่ะ
อารมณ์ไม่ดีอนุมูลอิสระก็เยอะละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เป็นวิถีสุขภาพไงคือนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาหลับเป็นเวลาไม่มีความเครียดแต่ปัจจุบันนี้โลกมันเครียดนะฮะถ้าเราไม่มีความเครียดมีอยู่วิธีเดียวคือเราต้องรู้วิธีทำสมาธิในระดับที่ลึกทำใจให้หยุดให้นิ่ง
ค่ะ ใช่ อ๋อ ค่ะ
อืมนะฮะทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวไง
ค่ะ
มันถึงจะคลายความไอ้ความเครียดลงได้แล้วก็เคมีต่างๆที่ไม่ดีมันก็ลดลงไปได้แล้วก็ยังไม่พอนะอาหารเนี่ยก็มีส่วนการปรุงอาหารก็สำคัญนะครับเลือกอาหารผักผลไม้
อืม ไม่ใช่เลือกวัตถุดิบอย่างเดียว วิธีการปรุงด้วย
ใช่ ใช่การปรุงด้วยความร้อนด้วยน้ำมันเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดอนุมูลอิสระเยอะ
ค่ะ ค่ะ
การใช้น้ำมันพืชไปโดนความร้อนก็มีอนุมูลอิสระเยอะอ่าก็ใช้น้ำมันแต่น้อยใช้เทคโนโลยีนะอย่างถ้าจะทอดก็ใช้กระทะแบบลมร้อนอะไรเงี้ยสมัยนี้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะ
อ๋อใช่ ไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยค่ะ
เพราะเทคโนโลยีก็รู้เหมือนกันว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับเขาก็พยายามที่จะถอดไอ้ความรู้เนี่ยมาช่วยสุขภาพดีขึ้น
ใช่ ค่ะ บางครั้งเราก็จำยอมต้องสละความอร่อยเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ
ครับใช่ฮะ
นะคะ
อืม
โดยสรุปแล้วอนุมูลอิสระโดยตัวของมันเอง ถ้าสมดุลก็จะไม่เป็นอะไรนะคะ จะก่อให้เกิดโรคหรือความเสื่อมกับร่างกายเมื่อไม่สมดุลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องรู้วิธีจัดการอนุมูลอิสระให้สมดุลด้วยการบริหารจัดการชีวิตตัวเอง มีตั้งแต่การเลือกอาหาร การออกกำลังกาย การจัดเวลาตื่นนอนและเวลาเข้านอนนะคะ รวมถึงบริหารจิตใจด้วยค่ะ และทั้งหมดเป็นส่วนของทันโลกนะคะ ในส่วนของทันธรรม พระอาจารย์พระมหาดอกเตอรสมชายฐานวุฑโฒ ท่านจะมีธรรมะอะไรดีๆมาฝาก โปรดติดตามได้เลยค่ะ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่องร่างกายกับอนุมูลอิสระ เราจะได้ยินคำว่าอนุมูลอิสระเนี่ยบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วแทบไม่ได้ยินเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยจะได้ยินถี่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพ ถามว่าอนุมูลอิสระคืออะไรเอ่ย ก็คือโมเลกุลที่มีอะตอมที่ไม่เสถียรนั่นเอง คำว่าไม่เสถียรนี่เกิดขึ้นจากว่าอิเล็กตรอนมันไม่ครบจำนวนอิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่รอบๆอะตอมมันหายไปตัวนึง พอมันหายไปตัวไม่ครบเลยใช่ไหม มันก็รู้สึกว่ามันไม่มั่นคงละ มันก็พยายามสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง ด้วยการไปหาอิเล็กตรอนจากที่อื่นมาเติม ทำไงเอ่ย เจ้าโมเลกุลที่ไม่เสถียรที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ มันก็วิ่งไปในร่างกาย ไปเจอไขมันก็ทำปฏิกิริยากับไขมัน เดี๋ยวไปเจอเลือด ไปเจอหลอดเลือด ไปเจออวัยวะต่างๆในร่างกาย ก็ไปทำปฏิกิริยาด้วย เพื่อจะไปแย่งอิเล็กตรอนเข้ามา ทำให้ตัวเองเสถียร อิเล็กตรอนจะได้ครบ ถ้าเกิดแย่งสำเร็จปั๊บ ตัวที่ถูกแย่งก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอนุมูลอิสระอีกแล้ว เพราะอิเล็กตรอนถูกแย่งไปตัวหนึ่ง ก็ต้องวิ่งไปทำปฏิกิริยาตัวอื่นต่อ เพื่อจะไปหาอิเล็กตรอนมาเติมให้ครบ มันก็เกิดปฏิกิริยาเป็นลูกโซ่ไปเงี้ย ร่างกายเราเองก็ปั่นป่วน เดี๋ยวเกิดโรคหัวใจ โรคเกาต์สารพัดโรคตามมา เพราะเจ้าอนุมูลอิสระนี่เอง นี่ถ้าพูดง่ายๆนะ อนุมูลอิสระก็คืออย่างนี้ แล้วก็ส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างที่กล่าวมา จึงต้องพยายามหาสารต่อต้านอนุมูลอิสระ คือเมื่อเราเองรับประทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือยาแล้วเนี่ย ก็เข้าไปช่วยเติมอิเล็กตรอนที่อนุมูลอิสระขาดอยู่ให้ครบ มันจะได้หยุดสร้างความเสียหายให้ร่างกายของเรา ที่เขามีการโฆษณากันเนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ก็คือตรงนี้นี่แหละ แล้วถามว่าแล้วอนุมูลอิสระนี่มันเกิดมายังไงเนี่ย มันก็เกิดมาจากสองทาง คือหนึ่งจากร่างกายของเราเอง อันที่สองจากข้างนอก จากร่างกายของเราเองก็คือว่าเราหายใจเข้าไปนี่นะ เอาออกซิเจนเข้าไป แล้วก็ไป วิ่งไปในเลือด ไปทำปฏิกิริยาการเผาผลาญอาหาร ในกระบวนการเผาผลาญอาหารเพื่อให้เกิดพลังงานนี่เอง ก็จะเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาได้ เพราะออกซิเจนมีบางตัวที่เสียอิเล็กตรอนไปไม่ครบ มันก็เกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งถ้าเกิดไม่มากเกินไป ร่างกายเราเองก็มีกระบวนการธรรมชาติที่รับมืออยู่ แต่ถ้าเกิดมันเกิดเยอะไปบางทีก็ไม่อยู่นะ ถ้าลำพังแค่เผาผลาญอาหารธรรมดาเนี่ยร่างกายพอรับอยู่ แต่ปัจจุบันที่อนุมูลอิสระ ดังขึ้นมา คนกล่าวขวัญกันเยอะ เพราะ อนุมูลอิสระที่เรารับจากข้างนอกมาเนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งร่างกายคนส่วนใหญ่เริ่มจะรับมือไม่อยู่ จึงส่งผลเป็นสารพัดโรคปัจจุบัน อนุมูลอิสระจากข้างนอกมีอะไรเอ่ย ตั้งแต่ อากาศที่เราหายใจเข้าไป มีเขม่าไอเสียก๊าซพิษ อากาศที่เป็นพิษมีฝุ่นละอองเยอะ นี่ก็เป็นตัวสร้างอนุมูลอิสระแล้ว น้ำที่เราดื่ม อาหารที่เรารับประทาน ถ้าไม่สะอาด กระตุ้นอนุมูลอิสระอีกแล้ว หรือว่าอาหารที่ว่าดีๆแพงๆเนี่ย อร่อยๆเงี้ยนะ เนื้อพวกปิ้งๆย่างๆเนี่ย จนไหม้เกรียม อันเนี้ยตัวเติมอนุมูลอิสระให้ร่างกายเลย ก็คือสิ่งที่เราเองรับเข้าไปสู่ตัวของเราในด้านต่างๆ ทั้งโดยตรงโดยอ้อม หรือว่าร่างกายเราเองเกิดอักเสบขึ้นมา เป็นแผลขึ้นมา นี่ก็เกิดปฏิกิริยากระตุ้นอนุมูลอิสระอีกเหมือนกัน อันนี้พูดโดยย่อๆนะ ให้เราพอเข้าใจเห็นภาพรวม คราวนี้ สิ่งที่อยากให้พวกเราเองได้คิด เป็นสิ่งที่ในวงการแพทย์ยังไม่ได้คิดเลย แต่มีผลต่อตัวของเราอย่างมากๆ เราทราบแล้วนี่ว่าคนเราประกอบด้วยร่างกายและจิตใจใช่ไหมเอ่ย ในส่วนร่างกาย ตัวที่ทำลายความแข็งแรงร่างกายก็คืออนุมูลอิสระ เพราะว่ามันไม่เสถียร มันเลยไปทำให้ตัวอื่นมันปั่นป่วนไปด้วย ให้ร่างกายของเราเองโดยรวมปั่นป่วนไปด้วย แต่ในด้านจิตใจของเราเอง ก็มีอนุมูลอิสระเหมือนกันนะ ถามว่าอะไรเอ่ย จริงๆก็คือกิเลสในใจของเรานั่นเอง พอเกิดโลภโกรธหลงแล้วก็ชักไม่เสถียรแล้วนะ จากเดิมเราเองแม้ความโลภความโกรธความหลงยังพอมีอยู่ ก็ตามวิสัยมนุษย์ปุถุชนทั่วไปนี่แหละ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันกระเพื่อมขึ้นมา เช่นโกรธขึ้นมาจนหน้าแดงก่ำเป็นไง ใจเสถียรไหมเอ่ยตอนนั้น ไม่เสถียรแล้ว ไม่เสถียรไม่เฉพาะใจส่งผลถึงร่างกายด้วยนะหัวใจเต้นตุบตับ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 หน้าแดงก่ำเลยเนี่ย เพราะมันไม่เสถียรแล้ว อนุมูลอิสระทางใจเนี่ยกระทบแล้ว เกิดบ่อยๆเสียทั้งจิตใจโยงไปถึงร่างกายด้วย อยากได้อะไรมากๆมีปัญหาแล้ว หรือว่าไปลุ่มหลงมัวเมาอะไรมากๆเนี่ย ไม่เสถียรและใจของเรามีปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาวิธีการแก้ เพราะปล่อยอนุมูลอิสระทางใจให้ทำงานเนี่ย สามชนิดใหญ่โลภโกรธหลงนี่นะ ถ้าปล่อยให้ทำอะไร ส่งผลต่อใจของเราเยอะๆแล้วเราก็ชีวิตเราจะแย่ไปเลยนะ ทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งจิตใจด้วย ทั้งชาตินี้แล้วก็ทั้งชาติหน้าไปอีกหลายๆชาติด้วย เราก็มาวิเคราะห์ต่อ เทียบโยงกับอนุมูลอิสระทางร่างกายได้เลย ว่า อนุมูลอิสระทางใจเนี่ยมันเกิดมายังไงก็พบว่ามันคล้ายๆกันเกิดมาสองทาง ทางหนึ่งก็คือว่ามาจากกิเลสในใจของเราเองที่มันมีอยู่แล้วข้ามภพข้ามชาติมันอะ ความโลภความโกรธความหลงนี่แหละเราอยู่คนเดียวบางทีก็คิดคิดคิดฟุ้งซ่านไปเนี่ย ความรู้สึกรักใคร่ผูกพันกับใครหรือว่าความอยากได้อะไรบางทีมันก็เกิดขึ้นมาเหมือนกัน ความรู้สึกว่าไม่พอใจใครโกรธใครเนี่ยเกิดขึ้นมาเหมือนกันความรู้สึกว่าติดพันลุ่มหลงสิ่งใดมากๆมัวเมาสิ่งใดมากๆก็เกิดขึ้นมาเหมือนกัน นั่นคือเกิดขึ้นมาจากภายใน อีกอันหนึ่งคือว่าเกิดจากสิ่งเร้าภายนอก มากระตุ้น กระตุ้นทางไหนเอ่ยท่านบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยห้าทาง คือตา หูจมูกลิ้นกาย ส่วนทางที่หกคือใจเนี่ยมันขึ้นมาจากภายใน เช่น เราอยู่เฉยๆแล้วก็ว่าเราก็โอเคอยู่นะไม่มีปัญหาอะไร แต่พอไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดูเข้า กระตุ้นกิเลสขึ้นมาปั๊บเนี่ยกระพือฮือโหมเลยเนี่ย กิเลสตระกูลราคะกระพือโหมขึ้นมาแย่เลย หรือว่าไปดูบางอย่างปั๊บเนี่ยเกิดอารมณ์หงุดหงิดขัดเคืองใจขึ้นมาเนี่ยกิเลสตระกูลโทสะฮือโหมขึ้นมา ไปดูอะไรบางอย่างเข้าเนี่ยความลุ่มหลงมัวเมาเกิดขึ้นมา จนกระทั่งติด บางอย่างก็ประกอบกันนะดูทางรูปบ้างทางเสียงบ้างสัมผัสบ้างเช่นวิดีโอเกมเนี่ย มันก็เห็นทั้งภาพได้ยินทั้งเสียงแล้วมือบางทีก็เคลื่อนสัมผัสไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกระตุ้นอนุมูลอิสระทางใจก็มาจากข้างนอกห้าทางนี่แหละ คือตาหูจมูกลิ้นกายห้าทางนี้ไม่เกินกว่านี้ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะเริ่มมองเห็นว่าวิธีการป้องกันต้องทำอย่างไร เราให้ความสำคัญกับสุขภาพทางกาย ตระหนักว่าอนุมูลอิสระนี่อันตรายนะต้องแก้ไขนะ เราก็ต้องป้องกันแก้ไขอนุมูลอิสระทางใจด้วยเหมือนกัน อะไรไม่ควรดูอย่าไปดู อะไรไม่ควรฟังอย่าไปฟัง อะไรไม่ควรดมอย่าไปดม อะไรไม่ควรลิ้มรสอย่าไปลิ้มรส อะไรไม่ควรถูกต้องสัมผัสอย่าไปสัมผัส เดี๋ยวเราจะ ลุ่มหลงมัวเมาถูกกระพือฮือโหมไปกับสิ่งเหล่านั้น แล้วใจเราจะไม่เสถียร ส่งผลกระเพื่อมเป็นลูกโซ่จนกระทั่งชีวิตของเราเองรวนไปเลย สิ่งนี้ท่านเรียกว่าอินทรีย์สังวร อะไรไม่ควรดูไม่ดูเนี่ยสำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวมปากแล้วก็สำรวมกาย โยงไปถึงภายในของเราด้วยคือสำรวมใจอะไรไม่ควรคิดก็อย่าไปคิดถ้าอย่างนี้ก็ครบทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในทั้งสองส่วนเลย เสร็จแล้วก็ต้องหาวิธีการในการ ป้องกัน แก้ไข อนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว ข้างนอกเขาก็หายา อาหารเสริมบ้างพวกพืชผักใบเขียวพวกวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี เหล่านี้เป็นต้นนี่ใช่ไหมเข้าไปเติมเพื่อไปแก้ไขอนุมูลอิสระเติมอิเล็กตรอนให้กับมัน ในทางด้านจิตใจเนี่ยถามว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระนี่คืออะไรเอ่ย ตอบเลยว่าคือบุญ เราเองต้องตั้งใจให้ทาน รักษาศีล แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิสม่ำเสมอ เป็นประจำ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ใจของเราเองที่ไม่เสถียรเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น เราสำรวมอินทรีย์ป้องกันสิ่งเร้าข้างนอกมากระพือให้มันหนักขึ้น เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยๆแก้ที่มีอยู่แล้วค่อยๆเบาลงเบาลงเบาลงด้วยการเติมบุญจากการให้ทาน รักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนา ถ้าทำอย่างนี้แล้วล่ะก็ อนุมูลอิสระทางใจเราเองก็จะเบาบางลงสุขภาพใจเราเองก็จะดี สุขภาพกายก็จะดีไปด้วยทุกอย่างก็จะดีแล้วชีวิตเราเองก็จะสมบูรณ์ทั้งชาตินี้ชาติหน้าตลอดไป เจริญพร
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาถ่ายทอดธรรมะทันธรรม วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ แต่ท่านผู้ชมยังสามารถติดต่อรายการได้อยู่นะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี รวมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้ทาง Facebook ฐานะวุฒโธสตอรี่ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ ชมรมแทงตลอดในธรรม ที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอด วันนี้นายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมทีมงานรายการทันโลกทันธรรม ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ